จริงนะน้ำแข็งจริงเนี่ย
เอ๊ะ โอ้เอารูดมาดูใกล้ๆดิ
เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ย
โอ้น้ำแข็งจริงๆนะ
เออเนี่ยน้ำแข็ง
โหนี่ห้องแห่งความเย็นเลยพูดไทยได้ไหม You can speak Thai
อ่า นิดเดียว
นิดเดียว
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมเฟิร์สอินฟินแลนด์วันนี้ผมก็จะมา พาทุกคนมาดูบ้าน ที่พ่อผมซื้อถูกที่สุดในประเทศฟินแลนด์แล้วนะครับเป็น เป็นบ้านก็ที่ดินนะครับ ถูกที่สุดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวให้พ่อผมพาเดินชมบ้านของแกนะครับ แกเพิ่งย้ายมาประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ เอ่อประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันยูโรนะครับเงินไทยก็ประมาณสามสี่แสนเนี่ยนะสามแสนกว่ามั้ง โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะฮะอ่ะ โอเค อยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นี่นะครับ ตัวบ้านด้านนอก อ๋อ นี่ครับ พื้นที่บ้านข้างนอก อ่าสวัสดีครับยูติ โอเค
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีหน่อย นี่ครับเจ้าของบ้าน
อ่าสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวฝากช่องหน่อย ช่องชื่ออะไรนะพ่อมีช่องด้วยนี่
อ่าเควซ่า
ช่อง
เอ็กซ์ ที วัน
เพค่าเพเพซ่า เอ็ก ที วัน เกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ อ่า ทุกอย่างเลยเป็นอีเวนต์
อีเวนต์อ่า
อ่าเหรียญด้วย
มีเหรียญเก่าส่วนใหญ่เยอะเหมือนกัน
อ่า
ของเก่า
ใช่ใช่
อ่าทำกับ เหรียญต่างประเทศหรือเหรียญไทย
ทั้งทั้งหมดเลย on the world
โอเค ของเก่าด้วยโอเค
ของเก่า
ทุกอย่างนะฮะถ้า
ทั้งใหม่ทั้งเก่าของหายาก
ของประเทศฟินแลนด์ไหมหรือของไทย
อ่าฟินแลนด์อ่า ทั้งหมดทั่วโลกอ่ะ
โอเค ทั้งหมดทั่วโลกนะครับ ก็มาติดตามแกได้นะครับ คือดูว่าคนเขานักสะสมทั้งหลาย
อืม
โอเคนะครับ
ใช่ใช่เอออีเวนต์คืออีเวนต์ของเราแปลว่าอ่ามันเป็นการ
โอเค
ไม่ไม่จำกัดว่าสิ่งที่เราทำ
อืม
อะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้สามารถเป็นอีเวนต์ได้เราก็จะทำในส่วนนั้นไปแล้วก็อัปเดตไป
อืมฮึ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวให้พ่อพาเดินชมรอบบ้านก่อน
เอาเลยไป
ดีไหม เอาทีละอย่าง โอเค ไป ไปครับอ่ะ
จะดูส่วนไหนก่อนล่ะเริ่มต้นเลยเหรอ
โอเคอ้อมบ้านก่อน อ้อมบ้านก่อนก็ได้เอาบ้านอ้อมบ้านก่อน
เอาบ้านก่อนเลย อ่าเริ่มต้นที่นี่เลยเนี่ย
นี่นี่ครับ ที่นี่คือ ห้องอะไรเนี่ย
อ่าห้องนี้ห้องอ่าซ่อมอุปกรณ์ซ่อมรถ
โอเคผมมี ผมมีไฟนะ เอาไฟ
ไม่อ่าไม่เป็นไร
นี่ข้างหลัง ข้างหลัง
นี่ยังไม่ได้เก็บดีของ
นี่คือ
ห้องอ่ามันเป็นพวกร้าน อ่าอาจจะเป็นซ่อมโบราณซ่อมเก่าเมื่อก่อนนี่เขาอาจจะซ่อมหรือล้างรถล้างอะไรเห็นไหมมีอุปกรณ์เห็นไหม
อ่า ใช่ น่าจะ
อ่า
นี่ไฟไม่ติด
มาติดแต่ไม่อยากติด
อ๋อ
<laughs> ติดแต่ไม่อยากติด
เห็นไหม อ่า
อ่ามีไฟ
ไฟติดอยู่
อ่าใช่อันนี้ก็อีกประตูหนึ่งที่ออกไปด้านนอก
อืม
แต่ว่าไม่เคยเปิดเลยตัวนี้อ่าต้องใช้กุญแจแล้วมั้ง
อืม อืมฮึ
อันนี้ยังไม่ทำความสะอาด
เพราะนี่มีพวกเหล็กหมุนโอ้ตัวใหญ่เลย
อ่าตัวนี้ไปใช้ในบริษัทที่ทำงานได้เนี่ย
อืม
แบบ ล็อกอย่างแบบสุดกำลังล็อกเลย
อืมโอเค
อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นซาวน่าเก่าหรือเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นท่อ
ปูน
อันนี้จริงแล้วเป็นท่อนะ
อืม อืม
ท่อยาวทะลุไปนู่น แต่
อืม
ปัญหามันมีรอยแตกอยู่บ้าง
อืม
อันนี้คือน่าจะเกิดจากความเก่า
อืมหน้าเขาเผลอนี่แตกรอยแตก
อ่าใช่ โอเค
อืม
เราออกไปข้างนอกกัน
เดี๋ยวเอาจบจากห้องนี้
อืม
โอเคนี่ครับหนึ่งห้อง
อุปกรณ์เรือมอเตอร์นี่เห็นไหมเขาซ่อมเรือจริงเลย
อ๋อใช่
เขาซ่อมเรือ เพราะว่าท่าเรือก็ท่าเรือที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆเขาน่าจะลากมาซ่อมเรือที่นี่แหละเพราะว่าเรือที่นี่ก็อยู่ใกล้นิดเดียวเองเดี๋ยวผมปิดไฟนี้ก่อน
อืม โอเค
ไฟมันจะปิดมาแล้วอ่ะปิดไว้
อืมโอเค โอเคออกมาห้องแรก เรียบร้อย ต่อไปรอบบ้านนะ
ไปไหม
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านบนนี้ครับโอเคมีหิมะอยู่ข้างบนยังไม่ได้เอาออกใช่ไหม
เนี่ยยัง ยังเลยยังเลยเห็นไหม
อืม
มีท่อที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ทางนู้นเห็นไหม
อ่านู่นนะครับ โอเค ต่อไป เป็นทางเดิน
มาบังนี่นี่รูที่หนูมันเข้ามาครั้งก่อนเนี่ยเราก็ปิด
นะนี่รูหนู นี่นะครับ หนูอยู่ในนั้น
อ่าคือมันเป็นท่อระบายท่อระบายอากาศ
มีหนูด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ต้นไม้
ต้นไม้ที่จะต้องตัด
ต้นไม้ที่ต้องตัด
นี่มันรอยตัดเก่าอยู่
อันนี้พ่อตัดไปเหรอ
อันนี้เราตัดออกที่มันต้องทำงานบางครั้งทำความสะอาดแล้วบ้าง
ดูครับ ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้นี่มีทางขึ้นด้วยนะไปชั้น
อ่านี่คือทำความสะอาดหน้าต่าง
หนีไฟ อ๋อ
อ่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นบันไดหนีไฟที่เขาทำไว้
ดูครับ อืม
เป็นบันไดในเวลาหนีไฟ
ฮะ
ก็จะลงมาริมนี้ได้
อือฮึ นั่นนู้น
เปิดหน้าต่างแล้วก็ออกมา
อืม
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ อันนี้เราไม่ทราบว่าสายไฟนี้ ใช้ไว้ทำอะไร
อืม
แต่มันวิ่งรอบบ้านเลย
อ๋อ ดูต้นไม้สวยนะคือมุมต้นไม้ถ้าตัดดีๆนี่สวยเลยนะครับเพราะว่า
ใช่อันมันมีรอยตัดเก่าอยู่
มันเป็นเขตแดนด้วยอะไรด้วย
แล้วก็คิดว่าวิธีการตัดนะอีกคนหนึ่งน่าจะตัดแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ดึงสาย
อืม
ดึงใช้คล้องใช้เหล็กคล้องแล้วก็ดึงไว้แล้วก็ตัด
อืม
มันไม่ให้ล้มไปที่ถนนเราน่าจะ
อืม
แต่ว่าต้นขนาดใหญ่เนี่ยเราจะต้องจ้าง
โอ้ดูดูดูหิมะ จะร่วงลงมาด้วยนะเขตแล้วก็ อันนี้ท่อน้ำเวลาน้ำฝนลงก็ลงตรงนี้ ดูตรงนั้น อันนี้พ่อกวาดไปแล้วใช่ไหมแถวเนี้ย
กวาดแล้ว
นี่ครับ
นี่คือสภาพที่ไม่ได้กวาด
นี่คือ
สภาพที่ไม่ได้กวาด
ไม่ได้กวาดนะครับ
อ่าอันนี้ก็ตัดไปด้วยทำไปด้วย
อ๋อนี่ตัด
อันนี้พาลุยหิมะเลย
อืม นี่ครับ
นี่คือต้นไม้พวกนี้จะต้องได้เอาออกนะ
อืมฮึ
พวกนี้อย่างน้อยมันอยู่ห้าต้นที่เห็นอยู่ ส่วนพวกนี้เราต้องตัดเอง
โหดูพื้นนี่ยังไม่ได้ออกนะโอ้โหอย่างลึก
ลึกลึกลึก
นี่ครับต้นไม้ตรงนี้ก็ต้องเอาออกไหม
เอาออกเอาออกนี่กำลังกำลังจะเดินรื้อมาเนี่ย
ตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะมัน อ่า
ไล่มาเป็นส่วน
นู่น
คือบันไดหนีไฟไง
อืมไอ้นี่ไฟตรงนั้นก็ต้องเอาออกให้หมดเลยต้นไม้ต้นนี้มันขวางบ้านมากเลยนะ
ใช่ นี่แหละที่เรากำลังทำอยู่
โอ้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 
ตรงนี้ก็คือมันมันทำง่ายกว่าก็คือ เวลาทำแล้วมัน คือมันไม่ค่อยสกปรกอ่ะ
อ่าฮะ
เออโน่นพื้นที่เรายาวไปนู่น
นู่นครับพื้นที่
นู่นเลยต้นไม้ต้นนู้นเลย
ยาวไปถึงนู่นเลยนะอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ย
แอปเปิล
แอปเปิล
ใช่นะยังมีลูกอยู่เลยเห็นไหม
กี่ต้น ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อนั่นไง
นั่นไง
โอเคก็จะมีลูกอยู่เลยนะ
ยังมีลูกอะใครสนใจจะกินไหมเนี่ย
มากินได้นะ
<laughs> ชิมดูอันนี้ก็คือรถเข็น
เฮ้ย โอเคมีรถเข็นให้ด้วยทำไมไม่เอาไปใช้เนี่ย
อ่ะรถเข็นอ่ะอันนี้เค้ก
เค้กอุ้ยนั่นหิมะเต็มเต็มเลยนะ
ใช่
เฮ้อ
เออสวยไหม
เฮ้อหิมะเต็มเต็มเลย
อันนี้ยังไม่ ยังอุ้ม
นี่พื้นที่ได้ใช้ได้ครับ แล้วก็นั่นประตูบ้านเปิดอยู่โอ้โห
อ่าประตูหลังประตู
ทุกคนดู
นี่
โอ้ โอ้
บอก เนี่ย
โคตรเย็นเลย
ก็ มันทำความสะอาดยังไม่เสร็จไง
โอ้โห นี่ครับบ้านด้านหลังนะครับผมจะให้ดูอ่าทุกคนดู ครับเดี๋ยวนะ โอเคเนี่ยบ้านหลังนะครับเปิดอยู่ ก็ เนี่ยผมเดี๋ยวขอเดินก่อนมันเย็นแฮะมันลึกด้วย
เย็นจริงเหรอ กางเกงมันไม่พร้อมเหรอ
ใช่เว้ยผมใส่มาสามชั้นแล้วนะ
จริงเหรอ
นี่ต้นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งนะฮะ
ใช่
คือตอนนี้เหมือนมันตายนะแต่หน้าร้อนมันจะมีลูกครับมันจะเกิดเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แต่เดี๋ยว
หน้าแล้ง
ดู
แน่นอน
โอเค นี่ยังหนาเลยดู หลังบ้านหนามากดูมือผมกับนี่นิดเดียวเลย
อืม
โอเคอะ ที่ไหนต่อเดี๋ยวนะ
ก็ จะดู ยินไหมอ่ะดูว่าเราเดินไปถึงไหน
อ้าว นี่น้องชายนะฮะ brother hello yeah hello everyone yeah พูดไทยได้ไหม
Hello.
you can speak Thai
อ่า นิดเดียว
นิดเดียว
จ้ะ
อ่าสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีครับ
นี่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเข้าทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยวจะเข้าในบ้านนะครับ
เข้าประตูหลังนี่แหละ
โอเคงั้นเราเข้าประตูหลังดีกว่า
Let's go.
ไปนำทางเลย
เราประตูหน้าเราเดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปนะครับ
นำ
โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านกัน go
ยังสวยเลย
เอาเอาไฟหน่อยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือพูดถึงอ่ะมันจะมีความทนทานและความเย็นมาก
โอเคครับนี่ก็ผมก็ ฮะ ผมก็ใส่ไฟหัวไฟนะครับพ่อก็มีไฟแล้วนะดูไฟหัวไฟนี่
มามา
เพราะบ้านนี้คือยังไม่มีไฟนะครับบ้านหลังนี้
มีไฟแต่
อ๋อมีไฟแต่มันไม่ครบทุกส่วน
มา
เพราะมันเป็นบ้านเก่า
มีไฟอยู่ อะไรเอ้ยเอ้ย
แล้วน้ำก็ ไม่มี
น้ำอ่าจะต้องไปขออนุญาตในการเปิดใช้น้ำก่อน
อ่าต้องขออนุญาตในการเปิดใช้น้ำก่อนนะครับก็เลยยังเป็นบ้านเก่านะ
เก่าเก่าจริงๆอ่าหลังนี้ล้างมาพูดว่าหยุดการใช้
ก็กี่ปีได้นะหลังนี้ สิบปี
อ่ามีประมาณหกเจ็ดปีหกปี
หกปีนะไม่ไม่ได้
ดูต้นไม้ที่มันสูงได้ขนาดนั้นอ่ะอยู่ระยะประมาณห้าหกปี
อ่าฮะ
อย่างน้อยพื้นฐานเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อพาชมบ้านในบ้านนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วมีห้องใต้ดินด้วยนะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าห้องใต้ดินครั้งแรกกันนะฮะยังไม่ได้เปิดลงไปดูเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันโอเคเข้ากันครับ อันนี้ผมเปิดไฟนะ โอเค
เปิดได้ไฟก็
อ่านี่เปิดไฟครับ
ใช้น้อย
โอเคต่อไปอะไร
เราต้องมาห้องซาวน่า
อ่าห้องซาวน่าคือที่นี่ต้องมีห้องซาวน่า
มีมี
ประเทศนี้ต้องมีห้องซาวน่า
เพื่อ ให้ ผ่อนคลาย ร่างกายผ่อนคลายในการทำงานำทำให้
เนี่ยครับห้องน้ โอ้โห
กล้ามเนื้อมันอบอุ่นขึ้น
อือฮึ
ทำให้ไม่เป็นไข้
มันเป็นวัฒนธรรมไหมผมถ้าพูดถึงประเทศฟินแลนด์เนี่ย นี่ครับ ก็ประตูสวยนะ
สีชา
ดูนี่ครับที่นั่งอันนี้คือไว้ทำอะไร
อันนี้กิวัสอันนี้คือตักน้ำ อันนี้ ตักน้ำจากที่นั่นใส่ที่นู่น
อ๋อนั่นคือ
อ่าตู้ซาวน่า
ทำให้
ทำความร้อน
อ๋อ
If you go down no uh, hot if you go here medium if you go here it's hot.
ดูครับห้องยังสวยนะ
ใช่
มีรอยร้าวนิดหน่อย
อืมก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันเก่าแล้วเพราะที่ที่เราพูดว่ามันห้องเนี้ยติดกับไอ้ ผนังที่ติดกับเอ่อ ตัวไอ้นั่นบนอ่ะ
อืม
เมื่อกี้กดนิดนึง
นี่
ไป ที่นี่ก็
นี่คือการประดับประดาในห้องนะมีไม้มีอะไรมี เหมือนจะเป็นที่อาบน้ำได้ด้วยตรงนี้นะ
ใช่
ก็เก่าก็
มานั่งพัก
อ่า โอเคอันนี้เย็นครับต่อไปก็เป็นบ้านนะ
เอาไว้บนนี้
ต่อไปเป็น
คือ
ในบ้าน
เก่าของ
ตรงนู้นเป็นซาวน่า
ของเจ้าของบ้านเก่าครับ
อันนี้บอกเจ้าของบ้านเก่าครับ
อ่าผมก็เลยอยากเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์ที่ดู
โอเค
บอกขอบคุณของขวัญที่คุณให้
อ๋อนี่ครับ
อ่าเราเก็บไว้
โอเคครับโอเคนี่คือบ้านนะครับในตัวบ้านอะ
Bunker.
นี่ครับในห้องใต้ดินแต่เราค่อยเปิดแต่เดี๋ยวให้ยูติพาชมนี่ห้อง มีชั้นสองด้วยนะอ่ะดูชั้นหนึ่งก่อน
นี่คือเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าห้องไฟอันนี้ยุ่งไม่ได้นะเห็นไหมสายไฟที่เขา ปล่อยทิ้งเอาไว้
ไม่อะไรที่นี่ ไม่
เออเดี๋ยวนะ มีหลายชั้นมากเลยนะเดี๋ยวข้างล่างด้วย โอเค แล้วก็นะไฟพวกสายไฟ เออ อันตรายมากจริงๆโอเคห้องไฟ
คือระบบระบบท่อน้ำ
อืมต่อไป
อันนี้ห้องน้ำเมื่อกี้แหละ
ห้องน้ำเปิดหน่อยผมยังไม่ถ่ายเปิดห้องน้ำดูเลย นี่ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำมีน้ำแข็งอยู่ตรงนั้นด้วย อ่า
อ่าความเย็นความเย็น
ความเย็น
ความเย็น อันนี้คือท่อระบายนะจริงแล้ว
อ๋อ
อ่าไม่ใช่น้ำขึ้นไปนะ อันนี้คือท่อระบายตรงอ่าน้ำแข็งขึ้นไปตรงท่อระบาย
โอเค นี่เป็นห้องน้ำครับเปิดหน่อยสิ มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยอาจจะต้องต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอ
Poo.
ก็ตัดออกนะ
โอเค
There's ice. Ice in the toilet.
นี่คือ
โอเค
พื้นบ้านที่เรายังคิดว่าจะซ่อมแต่ว่าพื้นบ้านฝั่งนี้เราเพิ่มว่าเราจะซ่อมก่อน อันนี้คือห้องครัว
นี่ครับ ในพื้นบ้านดูในบ้านครับ
บ้านตอนนี้เราเราจะต้องซ่อมแต่แต่มันใช้ได้แหละ แต่เราอยากจะ
ดู
เหมือนมันจะมีอาการพองหน่อยๆของของพื้นใช่ไหม
อ่าพื้นมันพองๆนะ เพราะว่ามันเย็นมากใน
เย็นมากอ่าใช่
แล้วก็มันไม่มีคนดู อันนี้เตานะ มีพวกเตายังใช้ได้
อ่า
ซิงค์น้ำแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆ ยังมีให้นะครับ
อันนี้เราจะเก็บไว้เป็นดูไว้
เปิดให้หน่อยได้ไหมมีอะไรบ้างเนี่ย
มีอะไรบ้างอืมเรายังไม่ได้ขนอะไรเข้ามานะ
อ่า
อ่าก็ยังว่างเปล่าอยู่อยู่ในระหว่างที่กำลังรอซ่อมแซมทำนะอ่านี่คือเกลือ
นี่ อ่า
นี่คือเกลือ
ข้างล่างอ่ะข้างล่าง
ไม่ทราบว่าปื้อเรือมาเปิดเกลือเหรอที่นี่ นี่เกลือ
อ่า
เกลือก็ต้องไม่ได้เช็ดออก
อ่าแล้วอีกเปิดช่องอื่นนะมีอะไรไหม
โอเคครับ
อ่านี่พวกเตาพวกซิงค์
นะนี่ก็คือ
อืม
เอ่อ
ที่ของทั่วไป
ทั่วไป
อ่านะ
อ่าเห็นไหมท่อน้ำมันจะเป็นสีแดงใช่ไหม
อ่า
ท่อน้ำจะเป็นสีแดงที่เราต้องซ่อมแซมอีกตัวหนึ่งอันนี้คือไฟ
อืม
อ่าตรงนี้ก็ยัง
ทั่วไปโอเค
ทั่วไป นี่คือท่อทำความอุ่นนะมันจะวิ่งจากตรงนี้ไปที่นู่น
อือหืออืมนี่พวกแผงความอุ่นใช่ไหม
อ่าแผงความอุ่น
อ่านี่หน้าต่าง
อันนี้ก็ถ้าใครไม่มีข้าวก็มาบ้านผมได้มีข้าวหนึ่งกระสอบ
โหลงทุนบินมาจากเมืองไทยเหรอ
อ่าใช่ข้าวหนึ่งกระสอบเลยเนี่ยกระสอบใหญ่เลยกินได้ทั้งปีเลย
โอ้นี่ทั้งปีอะ
ได้กินได้ทั้งปีเลยจัสมินเลยนะเนี่ยอ่าของมะลิ
เอาต่อไปก็
ไม่มี
หน้าต่างครับอืม
ใช่
นี่สวยนะวิวดิ
อ่าอันนี้ก็สามารถที่จะอ่าเปิดได้ปิดได้
อืม
เป็นอีกชั้นหนึ่งก็ปิดเข้าไป แต่เราไม่อยากปิดตอนนี้
อืม
นะ
อืม
มันเลื่อนได้ใช่ไหม
นี่
อันนี้คืออุปกรณ์ของเราที่เราเก็บพวกสะสมนะ
เออ
อันนี้
นี่ของสะสมของเก่า
เก่าเก็บ
อันไหนนี่คืออะไรเนี่ย
อ่าอันนี้คือคือมันเป็นขวดอ่าขวดวิสกี้
อืม
ขวดวิสกี้แล้วก็
ดูครับรายละเอียดสวย
ใช่ มันเป็น handmade นะวิสกี้เห็นไหม
อืม
แล้วก็มีรถรุ่นต่างๆ ยี่ห้อต่างๆนะเราสามารถหมุนดูได้นะเราอยากดู
อืม นี่ทองอะไร
อันนี้เป็นทองที่เขาอ่าหล่อขึ้นมาเสร็จแล้วแล้วก็อ่ามาทำลงลายด้วยมือ
นะฮะ
เห็นไหม
อืม
มี
นี่ราคา
อ่า Handmade นะอันนี้อ่าทำขึ้นมาเสร็จแล้วหล่อมาเสร็จแล้วเขาก็เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อ่าโอเค อืม
ลวดลายเหล่านี้เออคือจะต้องมาสลักด้วยมือวาดเป็นภาพก่อนแล้วก็สลักด้วยมือ
อืม อ่านี่ของเก่าหรือของใหม่ของใหม่ของเก่าแล้วของเก่าทั้งหมดเลย
ของเก่า ถือว่าประมาณสักหกสิบปีที่แล้ว
อ่าฮะอันนี้นะอืมเก่าจริง
หกเจ็ดสิบปีงานเหล่านี้
อืม
ก็ไม่มากแต่ว่าหกสิบปี
อืม
ก็แก่กว่าเราอะ
อ่า โอเคนี่ของเก่าหนึ่งชิ้นนะ
<laughs> แก่กว่าเรา ใช่อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านเรามาเฝ้าให้หนึ่งคนเราไปดู
อ่า อืม อะไร
หนู
นี่ครับ Red หนูนะฮะเพื่อนบ้านที่นี่โอ้นี่นี่นี่น้ำแข็งนั่นนี่
น้ำแข็งน้ำแข็งทะลุขึ้นมา
เออ
Mouse and rat.
เอ้ยน้ำ
แต่ว่าหนูไม่ขึ้นมาแล้วตอนนี้
อืมแต่น้ำแข็งทั้งนั้นเลยคุณดูที่ประตู
น้ำแข็งมาเลยอ่า
โอ้โห นี่นี่นี่เอามือจับดูสิน้ำแข็งจริงไหม
จริงนะน้ำแข็งจริงเนี่ย
เอ๊ะ โอ้เอารูดมาดูใกล้ๆดิ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
โอ้น้ำแข็งจริงๆนะ
น้ำแข็งบะ
โหนี่ห้องแห่งความเย็นเลย
ใช่อันนี้อ่ะใครแบบคิดว่าจะมาแอบอยู่บ้านเรานะบอกเลย
โอ้โหดูดูดู โอ้
คุณไม่ได้มีทางเอาไป
โอ้โหใช่
แข็งขี้แข็งอยู่ในห้องนี้แหละ
โอ้โหนี่คือปิดปุ๊บดูครับความแข็งนี่ <laughs> ถึงว่าเรามันเย็นโคตร
ก็บอกแล้วเนี่ย้บ้านเก่าจริงๆนะ
โอ น้ำเก่าจริงนะครับเนี่ยของจริง
เออใครแบบ ใครสงสารแบบเอออยากอยากช่วยก็
เออ เนี่ย subscribe ช่องยูตีนะฮะ
เอออันนี้
ช่องอะไรนะ ช่อง เควซ่า X นะครับ
อ่าขอยซะอีก
subscribe เขาจะพามาบูรณะบ้านหลังนี้นะครับดู
ใช่ใช่ใครแบบ
ถ้าทุกคนอืม ถ้าคนอยาก
สงสารอยากให้
เออ
ยูทูบเบอร์คนนี้มีบ้านที่ค่อนข้างอบอุ่นนะ
อ่า
ไม่ได้บอกว่าบ้านใหม่นะคืออบอุ่น
อืม เออ
ก็ subscribe มากันเยอะ
อ่าติดตามช่อง เควซ่า X ได้นะครับจะได้ดูการพัฒนาบ้านหลังนี้กันนะครับจากบ้านที่น่าจะอยู่ยากกลายเป็นอยู่ได้นะครับ
ๆใช่
อ่าครับ
นั่นแหละคือห้องที่เราจะต้องซ่อมก่อนคือห้องนี้ห้องครัว
โอเค นะห้องนู้นห้องครัวนะครับแล้วก็ทะลุมานี่คือห้อง
อันนี้
ห้องโถงอีกห้องหนึ่ง
ห้องโถงอีกห้องหนึ่ง
นะครับอาจจะเป็นห้องนอนก็ได้นะห้องนี้เนี่ย
ใช่อันนี้ผมยังไม่ได้มากวาดที
อืมนู่นเหรอห้องครัว เออ
นี่คือ อ่ะ
อ่า อันนี้ก็แผงความร้อนนะแต่มันใช้ไม่ได้
ใช่แผงความร้อนดูดิ แข็งจนไม่งอกลับลงมาแล้ว เดี๋ยวเรารูดกลับขึ้นไป
อืม
แต่เราอยากโชว์ไว้อย่างนี้แหละ
อืมอืมโหหน้าต่างนี้ก็เย็นเอาเรื่อง
อันนี้ก็ เป็นของเก่าทั้งหมดเลยเห็นไหม
อืม
ดู
อืมฮึ
นี่เป็นทองเหลืองนะเป็นงานทองเหลืองนะ
อ่าทองเหลือง
อันนี้มีราคานะอันนี้
อืม
งานทองเหลืองเนี่ย
อืม อืมเนี่ยก็สวยนะมุมนี้
ใช่
อ่าแต่พื้นนี่ มัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ปูนนะมันเป็นเหมือน
อ่า
ความครับ
เป็นเป็นไม้
เป็นไม้อัดอะไรสักอย่างนะพื้นเนี่ย
ใช่
โอเคก็กว้างอยู่ห้องนี้
กว้างกว้างสามารถทำเป็นห้องนอนได้
อืมอ่ะมีตู้ด้วยข้างหลัง
อ่านี่คือตู้เสื้อผ้านะ
อ่ามีตู้เสื้อผ้าอืม
ตู้เสื้อผ้า อ่าห้องนี้คือสามารถเป็นห้องนอนได้
อืม
อ่าห้องอยู่นอกนะ
โอเค
แล้วก็อ่าพาเข้าทะลุห้องนี้
ต่อต่อไปครับห้องนี้คือ จากห้องห้องนอนหนึ่งห้องอ่าห้องใหญ่อีกหนึ่งห้อง แล้วก็ทะลุมาห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ
อ่า ใช่
อ่ะนี่อะไร
อันนี้คือเตาไฟเตาผิง
อ่านี่คือเตาผิง
ใช่ อันนี้คือจะเราจะจัดห้องรับแขกที่นี่ แล้วก็เราจะเอาอุปกรณ์พวกเหรียญเก่า
อ่านี่คือ
ของเก่าของเราต่างๆที่เราเราก็จะจัดเซตแบบยุโรป
อือหือ
เราไม่ได้ตัดจัดเซตแบบเออ่าเอเชียนะเพราะเราต้องให้เข้ากับบรรยากาศ
อืม อ่า
ใช่
อืม
ก็ จะ จัดการอ่า
อืม
วางแล้วก็ถ้าเป็นห้องรับแขกไว้สำหรับคนที่มาเที่ยว
อืม โอเค อันนั้นเป็นฝ้าใช่ไหมข้างบนเนี่ย
ใช่ฝ้า อันนี้ก็ยังดีนะทุกอย่าง
ยัง อืม
ถ้าฝ้ามีอาการยุบหรือแตกร้าวนะ ก็มีบ้างอ่ะ
อืม
เห็นไหมมีบ้าง
อ่าฮะ
เกิดจากความเย็น แล้วก็ค่อยมาแก้ไขนิดหน่อย
อ่า อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่ารุนแรงนะ
อืม
นิดหน่อย เป็นแค่หย่อนหย่อนลงมาเดี๋ยวเราก็ใส่น็อตยิงเข้าไป
อืมฮึ
เพราะว่าเราก็มี skill ในการทำก่อสร้างอยู่
อ่า อันนี้คือโอเค
อ่า
นี่คือเตา
นี่คือเตา
นี่ยังใช้ไม่ได้
อ่า ใช้ได้
หืม
สามารถใช้ได้แต่ว่าเราต้องขึ้นไปทำความสะอาด
นะฮะ นี่เตาครับ อืมตรงไหนยังมีขี้เถ้าอันเก่าอยู่เลย
ใช่อ๊บหล่น
อันนี้อันนี้เปิด
อ่า
อ๋อ อืมก็ยังใช้ไม่ได้ใช้ได้ครับ
ปิดไว้ปิดไว้ อันนี้คือเขาเอาไว้ป้องกันไม่ให้อ่าปล่อยปล่อยพืชหรือปล่อยปล่อย
นี่นะครับ อืม
อ่า เดี๋ยวหล่นมาแตกอันนี้เก่า
อืม
ก่อนเขาป้องกันไม่ให้อ่าพวกอ่าฟืน
อืม
หล่นลงมาจาก อ่าจากด้านในเพื่อตกมาตรงพื้น เดี๋ยวมันจะติดไฟ
อ่าครับ โอเค
อันนี้ป้องกันไว้
อ่า โอเค นี่ห้องโถงใหญ่แล้วก็กลับไปสู่ห้องเมื่อกี้นี้ห้องหน้าบ้านนะครับ
ห้อง
ประตู
ออกมากินเหรอ
นี่ครับ โอเคปิด
อืม นี่แหละคือเราก็จะทำเป็นห้องอ่า
อ่า นี่มีข้างล่างมีห้องนอนสองห้อง
โชว์เหรียญของเรา
ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง
อ่า
แล้วก็ห้องโถงชั้นล่างอีกหนึ่งห้องนะครับ
ใช่
โอเค ต่อไปก็เป็น เนี่ยมุมนอกบ้านครับให้ดู นี่ถ้าทำดีๆสวยเลยนะครับ
เออ
หลังนี้
เอาตกตกเอามาฝั่งเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นลื่น
ทำเลดีมาก โอเค ต่อไปเป็น ชั้นบน